พี่นองเอ๋ยเพื่อนว่าพ่อมือสุดิเนียใหญ่ขายคำลุ้งแรงมาแล้วเสงตุริเนเอียงคำแร่งลุงคอยหูงมูซากูนาขึ้นโขงขึ้นห้างกับตาวผ้ากันเบ่าจ่อยจ่อยจ้าเบาบโดมกันทานเอ๋ยทานเองพขอจริญสุขเจริญพรเจริญรรินทมแต่ก็สบายดีทุกทุกทานทุก,ท,กทุกคน อุทีกำลังติดตามหับเบิร์ับซุมสองธรรมะพญาเล่าเชแนลของะาาจารย์ทางส่องยูทูบปัจจุบันนี้พะอาจารย์ไในมีโอกาสเดินทางมาอยู่ที่วัดปารล่าพุทธธรรมเมืองโรสซสเตอร์นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาในเดินทางมาหวมบุญมหาศารสรับปีนี้มื้อนี้ะอาจารย์มีลักรรรคําสั่งสอนหรือว่าลักธรรมสันๆ มาฝากตัวญาติุยมทุกทานทุกคนนั่นก็คือธรรมะหรือว่าคารวะธรรมพุกประกาศคารวะกับเปว่าควาวเขารพอันที่หนึ่งเป็นเนินว่าพุทธคารวะตาให้เฮามีความเข้ารพในพระพุทธอันที่สองธรรมะคารวะตาให้เฮามีคว่วเข้ารพในพระธรรมอันที่สามสังฆคารวะตา ให้เฮามีความเคารพในพระสงฆ์อันที่สิกขาคารวตาให้เฮามีความเคารพในการศึกษาอันที่หอัปปมาทะคาราวตาให้เฮามีความเคารพด้วยบให้ยมีความประมาทอันที่หปฏิสันธานะคารวตาให้เฮามีความเคารพในการต้อนรับเช่นตัวอย่างว่าญยาตยุม่ม เอาไปวัดไปว่าไปหาคูบาจารพระทุงองกระจ้าก็บุมิยังทีจะตอบสนองหรือว่าตอนหับหยาดยุ่มกระอคเอาปฏิสันธนาคารวัตตาเอารักรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฝากตอนหรือว่าเป็นของตอนให้เกย่ยดหยาดุ่มอันนี้ก็คือรักถรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบัญญัติไว้เกินว่าคารวะถ้ำฮุบประกาศ พราฉะนั้นเดี๋ยวอาตมาภาพขอให้ทุกท่านทุกคนุูทีที่ตามหับเบิงหับซ้มถ้าหากว่ามีความคิดความเห็นอยากจะแสดงความคิดความเห็นกับโคเจริญพรและก็ฝากกดติดตามกดไลไดแกร์ซให้กำลังใจให้กำลังใจครูบาอาจารย์เพื่อจะมีคลิดต,ต,ต่อไปในเวลาสุดท้ายวางว่าทุกท่านทุกคนคงจะได้ลดสัมผัสหรือว่า รักทำคําั่งสอนรังว่าคุ้งจะเป็นประโยชน์แล้กก็นําไปประพฤติปฏิวัติในเวลาสุดท้ายอาตมาผ่าเองก็บ่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบสนองขออํำนวย่อยเวยใสให้เดชทุกทานทุกคนพุ้ธที่ตามหับบึงฮับซุ่มใอ้ทุกทานทุกคนจงเต่ควมสู้กายสบายใจทุกทานทุกคนขอจเจริญพร